ทรี ดี ของตัวการ์ตูนและสิ่งแวดล้อมต่างๆขึ้นมา เพื่อสร้างการเคลื่อนไหว แต่แอนิเมชัน ทรี ดี นั้นยังคงต้องอาศัยพื้นฐานในการทำแอนิเมชัน ทู ดี ด้วย เพื่อให้การทำภาพเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆในงานแอนิเมชัน ทรี ดี มีความสวยงามและสมจริง ซึ่งในปัจจุบันนั้นตลาดอาชีพของนักออกแบบภาพสามมิติมีอัตราเติบโตสูงเพิ่มขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสถาปัตยกรรม มัณฑนากร งานวิศวกรรม งานแอนิเมชันหรืองานพิมพ์ ทรี ดี Printing เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างและร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในวิชาออกแบบแอนิเมชันสามมิติ หนึ่ง สร้างโมเดล คือปั้นโมเดลขึ้นมา สอง เอาโมเดลนั้นมาใส่ผิวนะครับ ใส่ผิวตกแต่งสีสันอะไรต่างๆให้มันคล้ายของจริง จากนั้นก็เอามาจัดแสง จัดแสงให้มันดูสมจริง จากนั้นก็มาใส่กระดูกเพื่อทำการเคลื่อนไหว เสร็จแล้วก็ render ออกมาเป็นผลงาน การใช้โปรแกรมสามมิติที่เรียกว่าชื่อว่าโปรแกรม ทรี ดี Max ครูจะทำเก้าอี้ ครูใส่เส้นไป แปด นะครับ ลึก แปด กว้าง แปด ครูคลิกขวาเลือก เปลี่ยนเข้าเป็น โพลีกอนนะครับ ไปที่ด้านล่างนะครับ เลือกที่มุมนะครับ กด Control เลือกนะครับ เลือกที่มุม สี่ สี่อัน จากนั้นครูไปที่ Inset เขาจะทำพร้อมกัน สี่ อันเลย อย่าไปทำทีละ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและกำลังคนอาชีวศึกษาร่วมส่งเสริมนโยบายพัฒนาการใช้สื่อดิจิทัลใช้การจัดการเรียนการสอนตอบสนองนโยบายของรัฐบาลเพื่อรองรับการเปิดเสรีด้านการค้าและบริการโดยเฉพาะในกลุ่ม สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตของประเทศกับโครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโทรทัศน์เพื่อการศึกษาค่ะแอนิเมชัน ทรี ดี เกิดขึ้นมาหลังแอนิเมชัน ทู ดี เนื่องจากแอนิเมชัน ทรี ดี จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผ่านโปรแกรมต่างๆ โดยมีมิติที่ถูกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งมิติ คือแนวลึก นั่นก็คือแนวเส้นแกน Y เมื่อมารวมกันทั้งแนวตั้งและแนวนอน ก็คือแกน X แกน Y และแกน Z ก็จะเกิดเป็นรูปทรงสามมิติขึ้น ซึ่งกระบวนการการสร้างภาพนั้นมักทำโดยโปรแกรมเฉพาะ ซึ่งจะมีการปั้นโมเดล ทรี ดี ของตัวการ์ตูนและสิ่งแวดล้อมต่างๆขึ้นมา เพื่อสร้างการเคลื่อนไหว แต่แอนิเมชัน ทรี ดี นั้นยังคงต้องอาศัยพื้นฐานในการทำแอนิเมชัน ทู ดี ด้วย เพื่อให้การทำภาพเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆในงานแอนิเมชัน ทรี ดี มีความสวยงามและสมจริง ซึ่งในปัจจุบันนั้นตลาดอาชีพของนักออกแบบภาพสามมิติมีอัตราเติบโตสูงเพิ่มขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสถาปัตยกรรม มัณฑนากร งานวิศวกรรม งานแอนิเมชัน หรืองานพิมพ์ ทรี ดี Printing เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างและร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในวิชาออกแบบแอนิเมชันสามมิติ หนึ่ง สร้างโมเดล คือปั้นโมเดลขึ้นมา สอง เอาโมเดลนั้นมาใส่ผิวนะครับ ใส่ผิวตกแต่งสีสันอะไรต่างๆให้มันคล้ายของจริง จากนั้นก็เอามาจัดแสง จัดแสงให้มันดูสมจริง จากนั้นก็มาใส่กระดูกเพื่อทำการเคลื่อนไหว เสร็จแล้วก็ render ออกมาเป็นผลงาน การใช้โปรแกรมสามมิติที่เรียกว่าชื่อว่าโปรแกรม ทรี ดี Max ครูจะทำเก้าอี้ ครูใส่เส้นไป แปด นะครับ ลึก แปด กว้าง แปด ครูคลิกขวาเลือก เปลี่ยนเข้าเป็น โพลีกอนนะครับ ไปที่ด้านล่างนะครับ เลือกที่มุมนะครับ กด Ctrl เลือกนะครับ เลือกที่มุม สี่ สี่อัน จากนั้นครูไปที่ Inset เขาจะทำพร้อมกัน สี่ อันเลย อย่าไปทำทีละขานะครับ เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน ก็ติ๊กถูก เราก็พร้อมที่จะ extrude extrude เราก็ทำพร้อมกันอีกเช่นกัน กด setting นะครับ ได้แล้วก็กดถูกนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมเขาจำคำสั่งเดิมที่เราดึงขาลงเมื่อกี้ ขายาวแค่ไหน ไอ้นี่พนักพิงก็สูงขึ้นเท่ากัน ทำโต๊ะก็เหมือนกันนะครับ ทำโต๊ะก็เหมือนกัน ถามว่าเรา modify จากตัวนี้ได้ไหม ทำโต๊ะได้นะครับ ครับวิธีการใส่ลายไม้ก็มาตรงนี้ครับ Material Editor อ่าเป็นแบบ Material Editor แบบเก่านะครับ มันมีสองแบบ ให้พวกเรามาเลือกที่ตรงนี้นะครับพอขึ้นหน้าต่าง Material Map Browser ขึ้นมาเนี่ย ให้เราเลือกเป็น Bitmap ดับเบิลคลิกเข้าไป คุณเลือกไม้นี้นะครับ เราจะได้ลายไม้เข้ามาใส่ในลูกบอล กดเลยนะครับ ให้ไปกดโชว์ Material ตรงนี้นะครับ ครูจะให้เจ้า Free Spot นี่เป็นแสงรองนะครับ อ่า นี่คือการใช้ Camera Robot นี่เราสามารถใส่กระดูกเองได้นะ เราสามารถเซตกระดูกเองได้ แต่ในที่นี้เราจะใช้ตัวนี้ครับ กระดูกสำเร็จรูป ชื่อว่า Biped เขาจะมีโครงกระดูกสำเร็จรูปมาให้ โอเคนะครับ ลองลองให้เขาเดินดู ใช้ได้นะครับ ครับสำหรับการสอน ทรี ดี Animation ก็ จบลงแล้วนะครับก็หวังว่าพวกเราจะ สนุกสนานกับการ ทำงาน Animation นะครับ
ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างของสื่อการเรียนการสอนเรื่อง Animation ทรี ดี เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากทุกท่านหรือน้องๆสนใจสามารถเข้าไปเรียนรู้อย่างละเอียดได้ที่คลังสื่อ ไอ ซี ที ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เพียงพิมพ์ค้นหา ไอ ซี ที ไอ เอ็น เอ็น สองหนึ่ง ดอท วี อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ย้ำอีกครั้งนะคะว่าพิมพ์เข้าไปที่ ไอ ซี ที ไอ เอ็น เอ็น สองหนึ่ง ดอท วี อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ก็จะสามารถเข้าไปร่วมเรียนรู้หรืออีกหนึ่งช่องทางสังคมออนไลน์ยอดนิยม นั่นก็คือช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะ สามารถพิมพ์ไปที่ช่องค้นหาได้เลยนะคะว่า ศทอ รามอินทรา ย้ำอีกครั้งกับ YouTube ช่อง ศทอ รามอินทรา ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการเรียนรู้ที่มีเนื้อหาครบถ้วน ไม่เพียงแต่ทุกท่านจะร่วมเรียนรู้ได้นะคะ สื่อการเรียนการสอนโทรทัศน์เพื่อการศึกษานี้ ยังมีการแปลเป็นภาษามือ เพื่อให้ผู้ที่บกพร่องทางการได้ยิน สามารถร่วมเรียนรู้ไปกับทุกคนได้ค่ะ การเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลาลองเข้าไปค้นหาและศึกษาข้อมูลได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วของเราสัมผัสหน้าจอ กับสื่อการเรียนการสอนโทรทัศน์เพื่อการศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ